สุขภาพช่องปากและฟันที่ดีคือกุญแจสำคัญสู่สุขภาพดี เสริมพลังให้การดูแล สาม ขั้นตอนของ Glister ด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้า Glister Multi-Action ออกแบบตามหลักวิทยาศาสตร์ เพื่อเพิ่มผลการทำงานของยาสีฟัน Glister รองรับความต้องการด้วยโหมดการแปรงให้เลือก ห้า แบบ นวัตกรรมขนแปรงช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึก ช่วยให้ฟันขาวขึ้น ขจัดคราบพลัคบนผิวฟัน ขนแปรงเรียวเล็ก เข้าถึงซอกฟัน ทำความสะอาดได้ทั่วถึง ช่วยกำจัดเศษอาหารจากแนวเหงือกอย่างอ่อนโยน พร้อมโหมดทำความสะอาดลิ้น เทคโนโลยี Sonic Power ช่วยทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง เพิ่มผลการทำงานของยาสีฟันกลิสเทอร์ แท่นชาร์จพร้อมกล่อง ยู วี ฆ่าเชื้อ แปรงสีฟันไฟฟ้ากลิสเทอร์ Multi-Action กลิสเทอร์ ยิ้มสวยสุขภาพดี